และนักเรียน เดินมาอ้อนวอนพวกเราให้เลิกชุมนุมเพื่อให้บ้านเมืองสงบ ถ้าเราไม่เลิกชุมนุม ไอ้ทักษิณมันสั่งไว้แล้ว ว่าให้ปราบปรามด้วยความรุนแรงไม่ให้เหลือผู้ชุมนุมและแกนนำเลย ผมจึงได้ประกาศเลย ว่าเอาเลยถ้าอย่างนั้นวันที่เก้าให้เห็นดำเห็นแดงกันเลย พี่น้องข้าราชการ ถ้าอยากจะเครื่องแต่งเครื่องแบบออกมาก็แต่งได้ แต่มาแล้ว ต้องมาอยู่ข้างเดียวกับประชาชน